ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ วันนี้ก็วันที่เก้า นะฮะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือสี่วัน เหลือสี่วันนะครับการนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจะมีขึ้นในวันที่สิบสามสิงหาคม ที่ศาลมุกดาหารนะครับ ในคดีที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที พี และก็ทุกท่าน ที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็คงจะใจจดใจจ่อนะครับและเชื่อว่านะครับคนที่จะเดินทางไปในวันนั้นก็คงเตรียมตัวแล้วนะครับก็คงมีการคึกคักอีกนะครับ ทำไมอีกสี่วันครับข่าวสารบ้านเมือง จึงไม่ออกข่าวใดๆเลย นั่นเพราะว่าโดยธรรมชาติครับ คดีจะดังขนาดไหนครับถ้าถึงศาลอุทธรณ์เข้าไปแล้วนะหรือฎีกาเนี่ยเรื่องมันจะเงียบ ความสับสนในคดีหรือแนวทางในการต่อสู้มันจะชัดเจนแล้ว จนรู้ว่าฝ่ายไหน จะ ชนะหรือรู้ว่าฝ่ายไหนน่าจะ ไม่ใช่ของจริง ดังนั้นทุกคดีนะฮะจะร้ายแรงขนาดไหนครับถ้าถึงศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ย ความสนใจแรงจูงใจที่อยากรู้ว่าใครผิดใครถูกเนี่ย มันก็จะชัดเจน คดีนี้นะครับฝ่ายโจทก์ ก็คืออัยการครับ แล้วก็มีโจทก์ร่วมนะครับ ก็คือผู้เสียหาย ส่วนจำเลยก็คือนายชัยพลวิภา ตอนนั้นคือมีศักดิ์เป็นลุง นะครับของเด็กคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นอายุสามปี ดังนั้นระหว่างโจทก์กับจำเลยเนี่ยนะฮะการต่อสู้จนถึงชั้นนี้แล้วนะครับก็จะทำให้ เห็นเพียงว่าฝ่ายโจทก์พยายามกล่าวหาจำเลยว่าเป็นผู้กระทำผิด นะฮะ ส่วนจำเลยก็ต้องต่อสู้ว่าเขา ไม่ใช่คนกระทำนะฮะก็เลยมีการต่อสู้ ในศาลชั้นต้นแล้วผลก็ออกมาว่า ฝ่ายโจทก์กล่าวหาสี่ข้อ อุ้ม ทำให้ตาย หรือบอกว่าฆ่านั่นแหละครับ ต่อมาคือจัดฉากศพ นะครับนี่คือข้อกล่าวหา แล้วก็เพิ่มคำว่าเจตนาฆ่า อันเป็นไปตามมาตราสองแปดแปด คือเจตนาฆ่า แล้วก็มีการต่อสู้ในศาลชั้นต้น โอ้ใช้เวลานานมากครับนะฮะ เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษาครับ ผลปรากฏว่าข้อกล่าวหาที่สองคือจำเลยเป็นคนฆ่าแล้วก็ข้อที่สามก็คือจำเลยที่หนึ่งกับที่สองร่วมกันจัดฉากศพ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือเจตนาฆ่า ตกไปนะครับตกไป ก็เหลือแต่อุ้มหรือพลัดพรากผู้เยาว์ ก็ถูกอีกข้อหาหนึ่งก็คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับนั่นคือคำพิพากษานะครับที่จำเลยที่หนึ่งนะครับได้รับส่วนจำเลยที่สองก็คือถูกยกนะฮะในคำพิพากษาศาลชั้นต้น ดังนั้นจำเลยมีความผิดในศาลชั้นต้นก็คือ อุ้มนะครับหรือพลัดพรากผู้เยาว์ นะครับมีความผิดจำคุกสิบปี ส่วนที่ได้มาอีกก็คือเผอิญว่าเด็กเสียชีวิตก็เลยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอีกสิบปี นั่นคือศาลชั้นต้นนะครับ และต่อมาครับทั้งฝ่ายโจทก์ และฝ่ายจำเลย ได้ยื่นอุทธรณ์เข้าไปอีก ทำไมฝ่ายโจทก์ยื่นอุทธรณ์เพราะว่าฝ่ายโจทก์ ดำเนินคดีไปสี่ข้อหาแพ้คำว่าจำเลยเป็นคนลงมือฆ่า แล้วก็จัดฉากศพ แล้วก็การฆ่านั้นก็คือเจตนาฆ่า สามข้อนี้ถูกยก ดังนั้นคดีนี้จำเลยไม่ใช่คนลงมือฆ่า ไม่ใช่ฆาตกร เพราะว่าสองแปดแปดถูกยกไป ดังนั้นฝ่ายโจทก์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ใหม่นะครับเพื่อให้ข้อหนักๆนี้กลับมาใหม่ก็ลองดูว่าการยื่นอุทธรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรส่วนฝ่ายจำเลย ก็คือโดนเรื่องอุ้ม พลัดพรากผู้เยาว์ ก็โชคร้ายที่ว่าเด็กเสียชีวิตก็เลยกลายเป็นประมาททำให้ผู้อื่นได้แก่ความตาย โดยยังไม่รู้ว่าเด็กเสียชีวิตอย่างไรนะครับก็คือประมาทไม่รู้ว่าตายอย่างไรนะฮะดังนั้นฝ่ายจำเลยก็ต้องต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ นะเพื่อจะให้คำว่าอุ้มเนี่ย ไม่มีหมายความว่าในการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ ไม่มีจำเลย ในวันที่เกิดเหตุและเวลาน้องหายนะครับเพื่อยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีหลักฐานก็ต้องต่อสู้เพื่อหักล้างว่าไม่มีจำเลยในวันเกิดเหตุในวันเวลาน้องหายนะครับก็ต้องสู้กันตรงนี้เพื่อให้หลุดนะครับเพื่อให้หลุดออกไปดังนั้นการต่อสู้นี้ก็คงเข้มข้นนะครับดังนั้นวันที่สิบสามสิงหาคมนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะทั้งฝ่ายโจทก์จำเลยนะครับว่าคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ จะเป็นอย่างไรจะออกหน้าไหน เช่นจำเลยที่หนึ่งที่สองถูกยก ถ้าออกหน้านี้จำเลยที่สอง ก็จะพ้นไปเลย ถ้าออกหน้านี้ และจำเลยที่หนึ่งจะถูกยกในชั้นนี้ หรือจำเลยที่หนึ่ง อาจจะถูกลงมากกว่าเดิม จำเลยที่สองอาจจะกลับมามีความผิด ดังนั้นวันที่สิบสามก็มาลุ้นกันนะครับว่าจำเลยที่หนึ่ง อาจจะถูกลงมากกว่าเดิม จำเลยที่สองอาจจะกลับมามีความผิด ดังนั้นวันที่สิบสามก็มาลุ้นกัน ว่าศาลอุทธรณ์ จะตัดสินอย่างไรนะนี่คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องมาลุ้นกันนะครับในวันที่สิบสามนะฮะเอ๊ะทำไมผู้สื่อข่าวต่างๆหลงลืมคดีนี้หรือยัง ก็ลองดูว่าท้ายๆแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าคดีนี้ ผลออกมาเนี่ย น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับผมนะฮะและไม่ต้องห่วงครับ น่าจะต่อสู้กันจนถึงศาลฎีกาแน่นอนนะครับนี่คือบทวิเคราะห์นะครับว่าวันที่สิบสามเนี่ย คดีที่ดังที่สุดในประเทศไทย เมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว กำลังมาถึงกลางซอยแล้ว ก็คือมีการนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจนะฮะเป็นกำลังใจคนที่บริสุทธิ์ เป็นกำลังใจคนที่บริสุทธิ์ก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะให้พ้นมลทิน ก็ขอเป็นกำลังใจ สิ่งที่ปรารถนาก็ให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้สิ่งดีๆคุ้มครองตลอดไปนะครับผมนะสวัสดีครับ การยื่นอุทธรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรส่วนฝ่ายจำเลย ก็คือโดนเรื่องอุ้ม พลัดพรากผู้เยาว์ ก็โชคร้ายที่ว่าเด็กเสียชีวิตก็เลยกลายเป็นประมาททำให้ผู้อื่นได้แก่ความตาย โดยยังไม่รู้ว่าเด็กเสียชีวิตอย่างไรนะครับก็คือประมาทไม่รู้ว่าตายอย่างไรนะฮะดังนั้นฝ่ายจำเลยก็ต้องต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ นะเพื่อจะให้คำว่าอุ้มเนี่ย ไม่มีหมายความว่าในการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ ไม่มีจำเลย ในวันที่เกิดเหตุและเวลาน้องหายนะครับเพื่อยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีหลักฐานก็ต้องต่อสู้เพื่อหักล้างว่าไม่มีจำเลยในวันเกิดเหตุในวันเวลาน้องหายนะครับก็ต้องสู้กันตรงนี้เพื่อให้หลุดนะครับเพื่อให้หลุดออกไปดังนั้นการต่อสู้นี้ก็คงเข้มข้นนะครับดังนั้นวันที่สิบสามสิงหาคมนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะทั้งฝ่ายโจทก์จำเลยนะครับว่าคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ จะเป็นอย่างไรจะออกหน้าไหน เช่นจำเลยที่หนึ่งที่สองถูกยก ถ้าออกหน้านี้จำเลยที่สอง ก็จะพ้นไปเลย ถ้าออกหน้านี้ และจำเลยที่หนึ่งจะถูกยกในชั้นนี้ หรือจำเลยที่หนึ่ง อาจจะถูกลงมากกว่าเดิม จำเลยที่สองอาจจะกลับมามีความผิด ดังนั้นวันที่สิบสามก็มาลุ้นกันนะครับว่าจำเลยที่หนึ่ง อาจจะถูกลงมากกว่าเดิม จำเลยที่สองอาจจะกลับมามีความผิด ดังนั้นวันที่สิบสามก็มาลุ้นกัน ว่าศาลอุทธรณ์ จะตัดสินอย่างไรนะนี่คือสิ่งที่ทุก